ดวงดีทำนายฝัน ฝันเห็นแมวคลอดลูก ฝันเห็นแมวคลอดลูก ตามคำทำนายได้เตือนมาให้คุณระวังตัวเองเป็นพิเศษ อาจจะได้รับอุบัติเหตุ หรือการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆได้ และมีอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระวัง คุณควรระวังคนอายุน้อยกว่า จะสร้างปัญหาหนักอกหนักใจให้กับคุณในช่วงนี้ ฝันเห็นแมวคลอดลูก ดวงความรักทำนายว่า เพศตรงข้ามจะนำโชคดีมาให้คนโสด เพราะช่วงปลายปีนี้มีแววได้โคแก่มาเป็นคู่ คนที่มีคู่รักแล้ว ระวังจะมีคนต่างเพศเข้ามาแทรกกลาง จะมีคนมารุมล้อมเอาใจคุณไม่ขาดสาย ให้ระวังตัวระวังใจของคุณให้ดีๆ ฝันเห็นแมวคลอดลูก ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า การเงินมีเรื่องใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง อาจจะเป็นเรื่องของตนเอง หรือคนรอบข้างที่ไม่ทันตั้งตัว ในเรื่องของการงาน จะมีปัญหาเรื่องของการประสานงาน แต่ก็จะฝ่าฟันผ่านไปได้ แค่ใช้ความพยายาม
อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ